ได้เจอกับรุ่นพี่เซโตะสมัยก่อนก็ดีใจอยู่หรอก แต่อยู่ๆไปจูบแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า ถึงรุ่นพี่เซโตะจะเป็นรุ่นพี่ก็เถอะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่รุ่นพี่แล้ว แถมยังอายุสิบหกอยู่ๆไปจูบเด็กม.ปลายแบบนี้ไม่ว่าจะคิดยังไงก็ไม่ถูกเลยไม่ใช่หรอ เออ แล้วจูบเนี่ยยิ่งไม่ควรทำกับรุ่นพี่ที่ไม่ถนัดเรื่องความรักที่สุดเลยนี่นา เอ๊ะ หรือว่าอาจจะโดนเกลียดไปเลยก็ได้ พี่เสตายแล้วถึงเวลานั้นแล้วนี่นา ต้องไปแล้วล่ะไว้จะกลับมาตอบแทนคืนแน่ๆ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ เฮ้อ สวยแล้วสิ ถ้ารุ่นพี่ไม่ฝังใจอะไรก็คงจะดีหรอก ขึ้นบ่ายโมงแล้วเหรอเนี่ย กลับบ้านไปหาข้าวกิน ไม่สิ บ้านก็ไม่ใช่บ้านฉันแล้ว อืม แล้วฉันจะไปซุกหัวนอนที่ไหนล่ะเนี่ย งานตอนนี้ก็คงไม่มีแล้วด้วย อะไร สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่สุดๆเลยไม่ใช่หรอ ตอนได้เจอรุ่นพี่ก็กระโจนเข้าไปหา แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรมากกว่านี้ อืม งั้นก่อนอื่นสิ่งที่พอทำได้ในตอนนี้ โลกเก่าที่ไม่มีฉันแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ตอนนี้ต้องคิดเรื่องเอาชีวิตรอดในตอนนี้ก่อนแล้วนะ งานน่ะเดี๋ยวยังไงก็หาได้อยู่แล้ว แต่ที่พักนี่สิต้องคิดให้ดีๆเลย แต่ว่าเจอรุ่นพี่ได้ก็ต้องมีโอกาสเจอตัวเองเหมือนกันนะสิ ถ้าไม่บังเอิญเจอกันจริงๆก็คงจะดี เฮ้อ จะว่าไปแล้วริมฝีปากของรุ่นพี่ดีสุดๆไปเลยนะ ทั้งนุ่มทั้งรู้สึกดี ฉันเนี่ยต่อให้ผ่านมาเท่าไหร่ รุ่นพี่ก็ยังรู้สึกดีตอนทำแล้วนึกถึงรุ่นพี่เหมือนแต่ก่อนเลย อ่ะ คือไอเราก็ไปติดเสียซะแล้วไง จามเว้ยเอ้ย แต่แต่ตกใจหมดเลย อย่าทำในที่แบบนี้ดีกว่า จะโดนเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้อ อยากเจอรุ่นพี่อีกจังเลยนะ อ่า อ่ะ จะว่าไปขอโทษที่ให้รอค่ะ กาแฟร้อนกับแซนด์วิชทูน่าได้แล้วนะคะ ขอบใจจ้ะ ร้านกาแฟที่สมัยก่อนทุกคนในชมรมชอบแวะมา ลองไปขอเขาทำงานดู เขาก็รับแบบไม่สอบถามอะไรเพิ่มเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้กำลังลำบากเพราะต้องทำอยู่คนเดียวพอดี ช่วยได้เยอะเลยแหละ แถมยังได้ชั้นสองของร้านไว้เป็นที่พักด้วย เชิญตามสบายเลย โอ้ อยู่ดีๆก็ย้อนเวลามาก็ทำเอาลำบากอยู่หรอก แต่ก็พอเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะ อันนี้อยู่ตรงนี้นะ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อ่ะ พี่สาวเมื่อวานนี้นี่ เอ๊ะ ทำงานอยู่ที่นี่เองเหรอ ใช่แล้วล่ะ บังเอิญจังเลยนะ คนรู้จักเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละ แถมแค่ทำงานที่นี่ก็มีโอกาสได้เจอรุ่นพี่ทุกวันแล้ว หรือก็คือยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว งานที่พักรุ่นพี่ แล้วมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ที่จริงก็เพิ่งเริ่มงานวันนี้แหละ เฮ้ เธอเอาโอแลร้อนสินะ เอ๊ะ รู้ได้ยังไงว่าจะสั่งอะไร ชิป พี่สาวสุดยอดเลย แค่มองแล้วเดาเอานะ โอ้ เหมือนพวกอ่านใจอะไรพวกนั้นปะ งั้นรู้หรือเปล่าว่าคุณลุงที่นั่งตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นนะเขาสั่งอะไรเป็นประจำ คุณลุงเหรอ คิริมันจา โคลัมเบียต่างหาก บางครั้งก็มีพลาดบ้างล่ะ อะไรกันแค่ฟลุกหรอกเหรอ ไม่หรอกไม่หรอก คงจะทำได้จริงๆแหละ เดาถูกครั้งเดียวก็ทำเอาตกใจหมดแล้ว แล้วทั้งสองคนไม่สั่งอะไรหน่อยเหรอ วันนี้เอาอะไรดีนะ ว่าแต่ทำไมรุ่นพี่เซโตะต้องไปแก้ตัวแทนคนอื่นด้วยล่ะ คงเพราะบทแสดงล่าสุดละมั้ง อย่างนี้นี่เอง ความรู้สึกการพูดคุยของรุ่นพี่แบบนี้ คิดถึงจัง งั้นเชิญตามสบายนะ นี่พี่สาวพี่สาว มีเรื่องอยากคุยด้วยหน่อยนะ ได้หรือเปล่า ฮึม อืม ใกล้ได้เวลาพักพอดี รออีกนิดได้ไหม โอเค รุ่นพี่มีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องอะไรกันนะ เกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานนะ อ๋อ นั่นสินะ ถ้าเรื่องมือถือเดี๋ยวจะชดใช้ให้แน่นอนไม่ต้องห่วง อ่ะ อืม งั้นเดี๋ยวช่วยบอกเบอร์ติดต่อไว้ด้วยได้ไหม อืม ได้สิ สมัยนี้ยังไม่มีสมาร์ทโฟนสินะ งั้นใช้เป็นเมลคงได้อยู่ละมั้ง งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว คือว่าอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องที่จูบไปหน่อยนะ อะ เอ๊ะ อะ อยู่ๆก็มาทำ เลยอยากรู้เพราะว่าอะไร ฮะ อะไรกันไม่เคยเห็นท่าทีแบบนี้มาก่อนเลย นึกว่าจะเก๊กเงียบอยู่ตลอดซะอีก อ่า ไอ้นั่นไง skinship น่ะ ต่างชาติเขาทำกันบ่อยๆไม่ใช่เหรอ เขาถึงปากกันขนาดนั้นเลยหรือ มันต้องมีสักประเทศหนึ่งที่เขาจูบปากทักทายกันสิ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ฉันอายุเยอะกว่าแล้วนี่ ต้องทำตัวเป็นพี่สาวสายรุกเข้าไว้ นั่นน่ะน่ะเพราะเธออะงดงามมากยังไงล่ะ เลยเผลอตัวไปน่ะ ฉันต้องคุมได้แน่นอน แผลเนี่ยไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมอ่ะ อืม เรื่องเมื่อวานนี้แอบเห็นผ่านน้องเธออยู่ ใส่บาสน่ารักใช้ได้เลยนี่นาอ่ะเอ๊ะชื่ออะไรเอ่ย เซโตะอายะ รู้อยู่แล้ว เรียนที่ไหน โรงเรียนในเมืองหลวง นั่นก็รู้อยู่แล้ว แต่มีสีหน้าแบบนี้แหละที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อยากเห็นด้านอื่นๆของรุ่นพี่ที่ไม่เคยเห็นมากกว่านี้ เอ๊ะ คือรุ่นพี่ทำอะไร อ่ะ แย่ละสิ เด็กคนนี้ ตัวฉันสมัยก่อนนี่นะ